สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูดีอยากจะพามาดูแปลงผักเคลของหนูดีนะคะ แล้วก็วันนี้หนูดีก็จะมาเก็บไปทำเป็นสมูทตี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นผักสลัดกินในบ้านค่ะ ซึ่งเมนูเคลมันทำได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ แล้วก็เช้านี้นะคะ แดดเริ่มร้อนแล้ว หนูดีลงมาช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเช้าสายๆนะคะ ทางซ้ายนั้นหนูดีกำลังทำโต๊ะปลูกเคลแบบลอยฟ้าอยู่นะคะ มันก็จะอยู่ตรงทางฝั่งซ้ายเนาะที่เราเห็นของมุมสวน แล้วก็ข้างหลังเป็นแปลงผักกาดขาวทำกิมจินะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์จากเกาหลี แล้วก็โอ้ผักวันนี้ผักงามมากเลย หนูดีก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสเก็บเคลอย่างจริงจังนะคะ เพราะว่ารอยเขาโตนิดนึง หนูดีก็จะมาเก็บให้ดูเนาะ เพราะว่าเคลเนี่ยจริงๆแล้วใช้มือหักได้นะคะ หรือว่าใช้กรรไกรก็ได้เหมือนกัน กรรไกรต้องทำความสะอาดนิดนึง เพราะเดี๋ยวเขาจะติดเชื้อเนาะ อันนี้เป็นลูกเคลต้นเล็กๆ หนูยังไม่ตัดนะคะ อันนั้นมีรอยตัดไปบ้างแล้ว เดี๋ยวก็จะขอตัดไปกิน นี่นะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เคลเนี่ย หนึ่งในเหตุผลหลักที่เขาเป็น superfood เนี่ยดีเห็นว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาโตช้ามากค่ะ เขาเป็นผักที่ใช้เวลาในการสะสมสารอาหารในร่างกายของเขาเนี่ยค่ะค่อนข้างนานนะ เหมือนว่าเขาเป็นตระกูลเดียวกับคะน้าใช่ไหมเพื่อนๆ นี่พาไปดูแปลงคะน้านิดนึง นี่อันนี้นะคะ อันนี้แปลงเคลของหนูดีใช่ไหมคะ แต่ว่าแล้วก็เคลนะคะ จะมีสีเขียวเข้มนะคะ มีสีม่วง สีม่วงก็น่าเอาไปกิน และเจ้านั้นก็คือคะน้า นี่ตระกูลเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่ก็คือคะน้า ซึ่งคะน้าเนี่ยอายุสั้นกว่าเยอะมาก อุ้ยมีมะเขือเทศติดมาต้นหนึ่ง อันนี้เดียไม่ได้ปลูกเลยนางมาเอง เดี๋ยวต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อนๆ นี่ตอนนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะ หนูดีเพิ่งซื้อมาจากจตุจักรวันอังคาร ก็ต้องปลูก เพราะว่าเราในการที่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ หรือว่าในการที่เราจะปลูกพวกมะเขือเทศ ปลูกฟักทองค่ะ มันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า pollinators หรือว่าผู้ผสมเกสรเนาะ ก็สำคัญมากเราจะต้องปลูกดอกไม้ นี่นะคะก็คือปูเล่ ซึ่งหนูดีก็กินใบเขาเช่นกัน เดี๋ยวต้องมาตัดไปกินละ ก็ปูเล่นี่ก็เป็นตระกูลเดียวกันด้วย นี่อันนั้นโต๊ะเคล เดี๋ยวแอบพาไปดูโต๊ะเคลนิดนึง เจ้านี่ก็คือข้าวโพด เดี๋ยวนี้จะมาเก็บด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็คือดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในสวน นี่คือไม่ อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะ นี่ดอกผักสลัดนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มมีเมล็ดแล้ว เดี๋ยวดีจะเก็บได้ละ แล้วก็นี่คือ dill อันนี้คือ dill นะคะผักชีฝรั่งใช่ไหมผักชีลาว แล้วก็ตรงนั้นก็คือศาลา ซึ่งตอนนี้เราเอามะขามไปนึ่งและตากไว้นะคะ เพราะว่านึ่งก่อนจะได้เก็บได้นาน เดี๋ยวไปดูโต๊ะเคลกันดีกว่า อันนี้ก็คือโต๊ะปลูกเคลอันนึงนะคะ ที่แบบทำสำเร็จไปแล้วนะ มีการแบบเชื่อมเหล็กเพิ่มแล้วก็มีการแบบทาสีกันสนิมนะคะ มันเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ และอันนี้ก็เป็นตัวฝั่งที่กำลังจะมีการแบบเก็บรายละเอียด detail เพิ่มเติมนะคะ มีการเชื่อม มีการออกเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ ในสวนผักช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นฝีมือน้ามีนะคะ ส่วนดอกไม้นะที่เพื่อนๆแบบแนะนำมานะคะว่าให้ปลูกในที่สุดพี่โพไปเลือกต้น อมรเบิกฟ้าหรือว่าอรุณเบิกฟ้านะคะเขาก็จะ ตัวนี้มาเลื้อยเนาะศาลานะคะแล้วก็มีเจ้านี่อันนี้ Morning Glory นะใบสวยมากแล้วก็ได้ข่าวว่าดอกสวยมากแต่ตอนนี้ดอกไม่ได้บาน ส่วนโต๊ะเคลนะคะสิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็คือ เราเนี่ยก็จะเนื่องจากโต๊ะมันสูงเพื่อให้มันหนีแมลงที่มากับใต้ดินเนาะกับเชื้อราบางชนิดนะคะเราก็ทำยกขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นการแบบว่า ผู้หญิงคนหนึ่งยืนแล้วก็เอื้อมมือไปดูแลปลูกผักได้ดีไม่จำเป็นต้องก้มเยอะเกินไปนะคะแต่มันจะมีพื้นที่ข้างใต้ที่เราเสียดายเราก็เลยดำริว่าข้างใต้เราก็เลยจะเอามาวางปุ๋ยหมักไม่พลิกกองแบบแม่โจ้ นั่นแหละค่ะก็หวังว่ามันจะออกมาดีนะคะอันนี้ที่คิดกันไว้เนี่ยสารพัดโปรเจกต์นะคะที่แบบ go on อยู่ในสวนผักเล็กๆนะคะบางทีก็จะลงมาได้ช่วงก่อนทำงานตอนเช้าแล้วก็หลังเลิกงานในตอนเย็นเรียกว่าเป็นสวนผักหลังเลิกงานก็ได้นั่นนะมีเห็นไหมนะมีพยายามที่จะแบบ make sure ว่าอีก2โต๊ะเราจะออกเชื่อมยังไงนะคะ และมุมหนึ่งของสวนนะคะก็คือฝั่งที่เป็นต้นอ่อนนะคะนี่เราก็ปลูกต้นพันธุ์ไว้หลายชนิดมากเลยผักสลัดผักเคลนะคะตรงนี้นะคะก็คือ ข้าวโพดค่ะเนาะเป็นข้าวโพดก็ยังมีอะโวคาโดในกระถางนะคะเหลืออยู่ต้นหนึ่งส่วนต้นในแปลงนั้น ต้องตัดทิ้งแล้วนะคะเจ้านี่คือเนียมนะคะ เนียมน่าจะเป็นเนียมหูเสือตัวนี้ก็หอมมากๆเลยเดี๋ยวนี้จะเอาไปทำชา ส่วนฝั่งนี้นะเพื่อนๆ เหลือมาแต่ตอจากหน้าบ้านนะคะปรากฏก็เก่งมากนะคะเจริญเติบโตดีอันนี้คือ Chinese spinach นะคะหรือว่าแป๊ะตำปึงหรือว่าจักรนารายณ์นะคะมีหลายชื่อมากๆเลยเนาะก็คือเจ้าตัวนี้เดี๋ยวนี้จะเอาไปลงแปลงนะคะแล้วก็โอ้พืชผักตรงนี้เป็นแบบ เขตอนุบาลนะคะแล้วก็ตรงนั้นเรามีการเคลียร์พื้นที่เพื่อเดี๋ยวจะเอาโต๊ะนะคะเป็นโต๊ะเพาะชำมาลงอีกโต๊ะหนึ่งเพราะว่าดีต้องการจะเพาะชำมะเขือเทศค่ะ และแน่นอนนะคะฝั่งนี้ของสวนดีก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะนี่ก็คือเป็น โต๊ะแคคตัสกับพืชอวบน้ำของหนูดีนะคะก็คอยมาดูแลอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งใน passion ของหนูดีส่วนโต๊ะนะคะเนื่องจากหนูดีนะคะเรามีสินค้านำเข้าหลายอย่างมากๆนะคะหลาย SKU เนาะก็จะมีพาเลทที่ติดมาจากต่างประเทศด้วยเวลาที่มีการนำสินค้าเข้ามากับเรือเดินสมุทรนะคะก็เราก็เลยตัดสินใจว่าไม้พาเลทส่วนหนึ่งนะคะก็จะเอามาทำเป็นโต๊ะเพราะว่าเวลาที่ทำเป็นโต๊ะเนี่ยเราก็จะวางแผ่น smart board ข้างบนได้เลยเนาะเป็น2พาเลทต่อกันนะคะแล้วก็เอาพวกถาดเพาะพวกอะไรต่างๆเนี่ยยัดเข้าไปใต้โต๊ะมันก็จะเพิ่มจุดที่มันจะเก็บของด้วยแต่ว่าต้องดูแลทำความสะอาดให้ดีมาค่ะมาดูกลับมาที่โต๊ะเคลของเราดีกว่าเพราะว่าหนูดีอยากที่จะพามาดูว่า หนูดีจะเก็บผลผลิตอะไรยังไงบ้างวันนี้นะคะก็เป็นถือเป็นคลิปคุณนายจ่ายตลาดนะคะส่วนเจ้าตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ เจ้านี่ก็คือโสมไทยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะมันเป็นต้นไม้ที่สวยน่ารักมาก แล้วก็ผึ้งชอบมากนี่เห็นผึ้งมากินดอกไม้น้ำหวานไหม ก็อันนี้นะคะใบเขานะคะเอาไปล้างให้สะอาด กินสดๆนะคะ ต้องใบสูงๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกับพวกพยาธิในดินนะคะ ก็ใบสูงๆเนี่ยเราก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ กินสดจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกเขาน่ารักมากเลย ดอกเป็นสีชมพูเนาะแล้วก็กอกุยช่ายที่เดี๋ยวเอาไปทำผัดไทยเมื่อวันก่อนนะคะ ก็ มีเพื่อนๆสอนมาว่าให้ตัดชิดโคนเลยนะคะแล้วก็รดน้ำอุ้ยมี garden toad ทุกคนเห็นไหมนี่เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนางกระโดดอุ้ยไม่ทันละ มันจะมีแบบ คางคกไม่อึ่งอ่างสวนไม่ garden toad โอเคค่ะ มาเรากลับมาเก็บเคลของเรากันดีกว่าก่อนที่แดดจะออกมากไปกว่านี้ แต่เนี่ยแหละค่ะก็คือบรรยากาศที่หนูดีพยายามทำให้เหมือนต่างจังหวัดมากที่สุดนะเท่าที่หนูดีจะมีความสามารถทำได้ มันอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเพื่อนๆที่แบบโอ้โหอยู่ในต่างจังหวัดที่แบบอากาศดีหนาวเย็นสบายที่เยอะ ของดีก็ที่นิดเดียวนะคะแบบ space is at a premium มากๆเลยนะ แต่ว่าก็พยายามทำดีที่สุดนะคะ ในจุดที่ยืนก็คือยืนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละ <laughs> เออ เนาะเฮ้ยอ่ะเนี่ยแหละค่ะก็แปลงเคลจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดีจะตั้งกล้องไว้แล้วดีจะมาเก็บตัดเคลให้ดู อ่ะโอเค เวลาที่เราตัดอะค่ะ เราก็จะเลือกใบที่มันไม่เตี้ยไปไม่สูงไปเนาะเพราะว่ามันถ้าอ่ะนี่ ฝั่งนี้ ดีกว่า เพราะว่าถ้ามันสูงไปเตี้ย ถ้ามันสูงไปเราต้องการเก็บไว้ให้เขาทำอาหาร ถ้าเตี้ยไปมันจะอยู่ใกล้ดินเกินไปใบมันจะเริ่มพิการละนะคะ ก็ใบประมาณเนี้ย ตัดไปเลย ชิดโคน ก็ได้มาอีกหนึ่งใบ เนี่ยคือความตู้เย็นหลังบ้านนะเนาะทุกคนเนาะนี่เราเอาใบนี้ออกนิดนึงนี่เห็นไหมใบล่างมันจะไม่สวยเห็นไหมคะเพราะมันอยู่ชิดดินใบเนี้ยเอาไปกินไม่ได้หรอกเพราะว่าดีก็กลัวเรื่องแบบพยาธิในดินเรื่องอะไรด้วยเนาะแต่เราก็ต้องคอยเคลียร์ เขานะคะ เพื่อไม่ให้ อันนี้เห็นไหมต้นนี้จริงๆเดี๋ยวดีจะต้องมีการดันขึ้นละเพราะว่าพออยู่ติดดินเกินไปอ่ะใบมันจะเสียสุขภาพมากเลย เนาะ เอามาค่ะมาค่ะมาไปกินกันดีกว่าใบนี้ได้ไหมนะ นี่ใบดูดูอันนี้ก็ติดดินเกินไป อันนี้อาจจะกินได้เดี๋ยวนี้ต้องล้างให้ดีๆหน่อย เนาะ เวลาปลูกเองใบอย่างนี้ก็กินได้นะคะอ่ะอันนี้ถือว่าโอเคค่ะ มา อันนี้อีกสักใบนึงอุ้ยฉีกเลยอะอ่ะอันนี้แล้วกันอ่ะอันนี้สวย นี่ อีกสักใบหนึ่งต้นนี้ เพราะว่าเริ่มแบบ นี่นะคะเอาไปล้างอย่างดีเลย มีหลายคนแบบเอ้ย เมนูเคลทำอะไรดี จริงๆ เมนูเคลอะค่ะ มันทำได้หลายอย่างมากเลยกระทั่งสลัดอะไรเงี้ย สลัดแบบเอาอย่างเงี้ยไปแต่เคลนี่ต้องขยำนิดนึงก่อนจะกิน ถ้าจะกินเป็นสลัดนะคะ เพื่อให้มันมีความบอบช้ำนิดนึงจะได้เคี้ยวง่าย อันนี้สงสัยดีต้องตัดคู่ละ วันนี้ กิน a lot of kale ละกัน โหเยอะอะอ่ะโอเคอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวนี้มาโชว์เมนูเคลดีกว่า เพราะว่าเพื่อนหลาย ๆ คนก็แบบ เฮ้ย ฉันทำไม่เป็น มันแข็ง ฉันมันกินไม่สะดวก ยกเว้นปั่นสมูทตี้โอ้จริง ๆ อันเนี้ยเอาไปต้มจืดทำยำทำผักสลัด แต่ว่าถ้าเกิดจะกินเป็นแบบสด ๆอะค่ะ ก็จะต้องฝอย ๆ นิดนึง แล้วก็เอามาแบบคลุกกับนู่นกับนี่นะคะโอเค หนูดีได้จัดการสำเร็จโทษน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โห ยังมีอีกเต็มแปลงเลย สงสัยต้องกินทุกวันแล้วล่ะ เพื่อให้แบบไอตัวที่เขาเห็นไหมคะ เขาจะมีตัวที่ติดติดกับดินอย่างเงี้ย เราจะต้องแบบต้องคอยเอาออกนะคะ เก็บยอดเขาให้เขาโตเท่านั้น อยู่ได้ไม่ต่ำกว่า 3 ปีเลยนะเพื่อนๆ ถ้าดูแลดีๆนะคะ เนาะ โอเคเลย และนี่ก็คือคุณนายจ่ายตลาดนะคะ วันนี้คุณนายขอจ่ายผักเคลนะคะ กลับไปกินในบ้านเนาะ ส่วนอันอื่นเดี๋ยวดีค่อยมาตัดตอนเย็นละกัน ผักต้องตัดเช้ากับเย็นนะคะ จะตัดกลางวันไม่ได้เนาะ เพราะเป็นช่วงที่เขาคายน้ำนะคะ โอเคเลยค่ะ ไปเดี๋ยวไปดับปั่นสมูทตี้เคลแล้วก็ทำผักสลัดเคลดีกว่าวันนี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ